ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับกับเจหลวงครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีข่าวอยู่ หลายประเด็นนะครับ เรื่องของการสู้รบกันและเรื่องการว่านการเมืองที่ใน รัฐขจินกับรัฐฉานนะครับ ที่ประเทศพม่านะครับ ก่อนที่เราจะไปฝากพี่น้องทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้กำลังใจผมเลยนะครับ วันนี้มีข่าวที่ในประเทศพม่า อยู่หลายอย่างครับ ข่าวก็คือเป็นข่าวการสู้รบ และการโจมตีและการกดขี่รังแกกันที่ใน รัฐกิน และรัฐฉานนะครับ เช้ามืดวันนี้ที่เมืองหลวง ของรัฐฉานครับ ที่ตองจีพกกบฏเป็นออนไลน์ มาด้วยรถยนต์สี่คันนะครับ ตอนเช้าตีหนึ่งครับ พร้อมนอกเครื่องแบบ อีกหนึ่งคนด้วยนะครับ ได้บุกเข้าไปจับนายขุนอ่องชาน ถึงในบ้านได้ทุบตี คนที่นอนอยู่ในบ้านด้วยนะครับ ได้เอาโทรศัพท์ของ ขุนอ่องชาน ไปด้วย คาดว่าคงจะมีฉาเจียง เกี่ยวรับการและร่วง และการเมืองที่รัฐมอน วันนี้ที่เมือง ใจโท หมู่บ้านอินกาโบว่านนีเจ้าป่ง โรงเรียนสวยตะแปะ ได้เกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้น เมื่อในเวลาสามทุ่มครับ เมื่อคืนนี้นะครับ จน ทำให้ผนังและเพดาน หลังคา เปิดออกเสียหายทั้งหมด และไปหมดทั้งห้องเรียนนะครับ และอีกที่หนึ่ง ที่เมืองแย ช่วงในเวลาหกโมงเช้า ก็ได้เจออีกหนึ่งลูกนะครับ ที่เมืองเมนไซ ได้มีพวกกบฏเป็นออนไลน์หรือทหารพม่า แต่งชุดจ่าบ้าน มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆ โตแฉ มาโยติด สองคน นะครับ แล้วเจอกลุ่ม พี ดี เอฟ จ่าบ้าน จึงได้จัดการด้วยปืนแก๊ส จัดการด้วยปืนแก๊ปจ่าบ้านเลยครับ ตุ้มเร็วเสียชีวิตคาที่ไปเลย อีกหนึ่งราย ไม่ทราบหายไปไหนครับ ในข่าวไม่ได้บอกครับ พวกกบฏบินออนไลน์ อาศัยที่ โหวตคริส ปักหลักและลักยิงชาวบ้าน ด้วยสไนเปอร์ เสียชีวิตไปสองรายครับ ส่วนกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่านะครับ ส่วนที่เมืองเมืองตะพงหยาน นะครับ ก็มีกองกำลัง จี ไอ เอ ได้ลักยิง ขบวนรถของกบฏมินออนไลน์และ ทหารพม่า ดาราวยี่สิบกว่าคันนะครับและวันนี้ที่รัฐขกิน ก็ ตายไปหลายสิบคนนะครับพวกกบฏมินออนไลน์ ที่ไปรังแกประชาชน หรือกดขี่ประชาชนนะครับ แล้วเมื่อคืนที่รัฐไข่นะครับที่รัฐไข่ หรือรัฐกยานั่นเองนะครับ ที่เมืองเมืองโป่งนาจุนมีเหตุการณ์ระเบิดขึ้นอีกนะครับตีหนึ่ง โดนคนตายสี่คนนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เมื่อในเวลาประมาณตีหนึ่ง ที่เมืองโป่งนาจุนนี้นะครับ มีเด็กวัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าปี จำนวนสี่คน ได้พากันไปหากบ และ หากลับจึงได้พากันกลับนะครับ จึงได้พากัน ดังไฟเพื่อจะทำ กลบจิน กันทั้งนั้นนะครับแต่ ในขณะ นั้นเองก็มีการระเบิดตุ้มตรงนั้นเลยนะครับ ก็เลยมีคนเสียชีวิตไปทันที กี่ราย รายที่หนึ่ง นายหม่องแช่ รายที่สอง จายวินไหน รายที่สามอูหยุนอ่อง รายที่สี่ นายนายทุน ส่วนระเบิดนั้น ไม่รู้มาจากไหน ใครเป็นคนเอามา ไม่รู้ที่มาที่ไปของระเบิดนะครับ ที่รัฐยะไข่ หรือรัฐกยา นี้ ตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้วไม่เคยมีการสู้รบกันหลังจากที่ยุติ การสู้รบกัน มาก็ไม่เคยมีการระเบิด หรืออะไร เรื่องการระเบิดนั้นก่อนหน้านี้ ถิ่นนี้เคยมีการสู้รบ กันและเคยมีระเบิดที่ ตกค้างจาก การสู้รบ และไม่เคยระเบิดนั้นก็เคยระเบิดขึ้น จนมีคนเสียชีวิตไปสิบเจ็ดรายและบาดเจ็บ ถึงสี่สิบแปดราย ก็ มีมาแล้ว ในถิ่นนี้ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด ที่มีการสู้รบกัน ถึงในวันนี้ เดือนนี้วันนี้มีคนเสียชีวิตแล้วทั้งหมด สามร้อยยี่สิบกว่าคน และบาดเจ็บ เจ็ดร้อย สิบเก้า ราย แล้วนะครับ ที่เกิดขึ้น เรื่องการของ เสียชีวิตและบาดเจ็บ นะครับ แล้วในวันนี้ที่เมืองตานจี มีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้น ถึงสองครั้ง ที่เมืองตานจีหมู่บ้านเมตตา หน้าร้านน้ำชาแห่งหนึ่ง ที่ใกล้กับทางแยก ได้มีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นครั้งแรก เมื่อในเวลาประมาณ หกนาฬิกายี่สิบ เลยประมาณ ก่อนตุ่ม คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยหลังจากนั้น ก็มีพวกทหารกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่า เข้ามาและเลยมี อีก โรคที่สอง ได้ระเบิดขึ้นอีก หนึ่งลูก ตุ้มเลย จากนั้นก็เห็นว่ามีคนบาดเจ็บแต่ไม่มีใครอยู่รู้ต่อแล้วครับ เหตุการณ์ก็ถ้าจะมาจาก ชาวบ้านไม่พอใจ กับทหารพม่า รังแกประชาชน หรือกดขี่ประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับที่ในเมืองต่างๆหรือในรัฐขคินรัฐกยารัฐขไข่ ก็โดนรังแกประชาชนทุกวันนะครับ เพราะว่าทหารพม่านั้น จะทำให้ พี่น้องประชาชนไล่เดือดร้อนไล่อพยพ ไล่หนีจากบ้านเรือนของตนเองไล่ทิ้งทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าง หรือตกข้างในบ้านทุกอย่าง ก็เลยไม่พอใจ มีการลอบวางระเบิด หรือปล่อยระเบิดใส่ทหารพม่านั่นเองนะครับ ก็เมื่อคืนนี้พวกกบฏมินออนไลน์หรือทหารพม่าใช้เครื่องบินยิงกลุ่มชาวบ้าน พี ดี เอฟ เกือบสามทุ่มนะครับ ใช้ทั้งปืนกลและลูกระเบิดครับ เพราะว่าทหารพม่าหรือกบฏมินออนไลน์นั้น เก่งรบกับประชาชนที่ไม่มีทางสู้หรือไม่มีอาวุธ สู้กับ กบฏนั่นเองนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ โดนทหารพม่าหรือกบฏมินออนไลน์นั้นรังแกทุกเมืองทุก จังหวัดนะครับที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าประชาชนไม่ยอมรับ ทหาร ยุคนี้นะครับทหารที่เผด็จการ หรือยึดอำนาจมาจากประชาชนหรือ มาจาก การเลือกตั้งนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องข่าวสถานการณ์บ้านเมืองหรือการสู้รบ หรือการที่ประชาชนไม่พอใจกับกบฏนะครับ ข่าววันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ